วันนี้ครับเรามาโชว์กันเรียกว่าเป็นการรวมตัวโชว์กับเพื่อนๆครับของซีรีส์เรื่อง Why You The Series ครับใช่ก็เนี่ยวันนี้เป็นการมาเจอกันมาซ้อมกันครั้งแรกที่รวมกันทั้งหมดเลย ซึ่งผมเองก็เรียกได้ว่าโชว์นี้เป็นโชว์ที่มาซ้อมครั้งแรกเหมือนกันใช่เพราะว่าโชว์นี้เพิ่งซ้อมกันเลยครับ
เมื่อกี้เราแอบไปว่าอยาก CF กางเกงมีคนอยาก CF คนใส่เยอะมาก
save อะไรนะฮะ
อยาก CF คนใส่
สิ
กางเกงอ่ะ
กางเกงอะไรครับ เอาไปเลยยกให้ไม่ใช่ไม่ได้ <laughs> นะฮะมีไม่กี่ตัวแล้วกางเกงแบบนี้ในบ้าน ก็ยังไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันทำไมชอบแต่ก็ชอบฮะ <laughs> ครับ
เป็นไงพอแบบมาซ้อมด้วยกันเรารู้สึกว่ายากไหม
นิดนึงครับนิดหน่อยครับเพราะว่าเรียกว่าเป็นอะไรที่แบบแปลกใหม่กันใช่ก็สนุกกันสนุกกันเพราะว่าโชว์เราเคยเต้นเพลงนี้กันแล้วแหละแต่ว่าเหมือนเราเอาท่าเต้นมาทำใหม่กันก็สนุกสนานครับ
คอนเสิร์ตครั้งนี้เราจะมีอะไรพิเศษให้คนดูไหมคะ
ส่วนตัวผมมีโอกาสได้ร่วมแบบว่าของแต่ละโชว์ด้วยใช่เหมือนกับว่าร่วมคิดด้วยในแต่ละโชว์ของเพื่อนๆอะไรเงี้ยแล้วก็ผมมีโอกาสแต่งเป็นแรปครับแรปแล้วก็รามแรปที่เป็นภาษาไทยบวกภาษาจีนผสมกันในโชว์นี้ด้วยใช่ก็เดี๋ยวเราติดตามกันว่าจะออกมายังไงอาจจะ ดูกันครับว่าอาจจะแรปเองก็ได้หรือว่าอาจจะให้เพื่อนๆแรปก็ได้แต่ว่ายังไม่บอกว่าโชว์ไหนใช่ ครับ
เราจะได้ชมกันเมื่อไหร่เอ่ย
วันที่ 6 นี้แล้วครับ ใช่ 6 เดือนหน้าแล้วก็จะเจอกันครับ ก็ฝากกดบัตรด้วยนะครับ ใครสนใจอยากมาเจอพวกเราก็กดบัตรได้นะครับ ที่ www.eventpop.me ครับ หรือว่าแอปพลิเคชัน Event Pop ครับ มีทั้งเป็นไลฟ์ด้วยนะ ใครอยู่ต่างประเทศดูไม่ได้สามารถดูผ่านไลฟ์ได้ครับ
พูดถึงงานเมื่อวานหน่อยได้รางวัลมาด้วยรางวัลอะไรบ้างคะ
เมื่อวานได้หนุ่มวัยใสครับ หนุ่มวัยใสแล้วก็รางวัลPopular Vote ครับก็จริงๆก็ต้องขอบคุณทางพี่ๆแฟนคลับทุกคนครับที่ส่งความรักให้แล้วผมก็มีโอกาสได้แบบว่า เรียกว่าถ้วยรางวัลเป็นการ ยกความรักของทุกคนครับได้ เอาความรักของทุกคนที่มอบให้เป็นกำลังใจในการที่จะไปสู้งานต่อไปประมาณนั้นครับ ใช่
ก็อยากให้ฝากผลงานนิดนึงว่าเราจะมีอะไรให้ได้ติดตาม
ครับก็ตอนนี้ปลายปีน่าจะได้ดูกันน่าจะเป็นละครครับเรื่องแม่ครัวคนใหม่นะครับที่ผมไปรับเชิญ แล้วก็เป็นซีรีส์ครับซีรีส์ได้เป็นปลายปีหน้าต้นปีหน้า ชื่อว่า Red Fire Ghost ครับแล้วก็ปลายปีนี้ก็จะมีภาพยนตร์อีกเรื่องหนึ่งนะครับเรียกว่ารับคริสต์มาสเลยกับเรื่องวอนเธอครับ เปลี่ยนเลยครับเป็นผู้ชาย bad bad ครับเป็นลูกสอสอเอาแต่ใจอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนที่เอาแต่ใจจะทำอะไรก็จะพยายามทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เป็นผู้ชายที่ทุ่มเท เวลาเขารักใครหรือเขาชอบใครเขาทุ่มหมดหัวใจทุ่มหมดตัวเลยประมาณนั้นครับใช่ ประมาณนั้น